ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 30 พฤษภาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ สะเทือนวงการฟุตบอลไทยส่ง 2 แข้งทีมชาติไทยชุบตัวเลสเตอร์ซิตี้ชุด U21 ปีนะ โดยมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำเซอร์ไพรส์แฟนบอลชาวไทยส่งธีรศักดิ์เผยพิมายกองหน้าแห่งอนาคตทีมชาติไทยและกสินธราบุญล่าบินชกตัวกับทางสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ชุด U21 ปีที่ประเทศอังกฤษในระหว่างวันที่ 26 มิถุนายน ถึงวันที่ 31 กรกฎาคม เพื่อจะยกระดับทีมขึ้นมาเป็นแกนหลักของทีมการท่าเรือและก็ทีมชาติไทยในอนาคตอันใกล้นี้ สำหรับทางธีรศักดิ์เผยพิมายกองหน้าในวัย 20 ปีเป็นดาวซัลโวสูงสุดของแข้งไทยของการท่าเรือ FC ในฤดูกาลที่ผ่านมาเมื่อยิงไปถึง 11 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์จาก 29 นัดรวมทุกรายการส่วนสินธราบุญล่ากองกลางวัย 18 ปีก็มีสถิติลงเล่นให้กับทางคัสตอมยูไนเต็ดทีมในศึกไทยลีก 2 ไปถึง 31 นัดรวมทุกรายการและก็ยิงไปถึง 1 ประตูในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไรก็ฝากไปให้กำลังใจน้องๆกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ความรู้สึกอาเซียนบวกเวียดนามนะฮะหลังเห็นผลแบ่งกลุ่มทีมชาติไทยชุด U23 ปีชิงแชมป์อาเซียนในครั้งนี้ โดยการนี้เรามาดูความคิดเห็นและคอมเมนต์แฟนบอลกันดีกว่าว่าจะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรกันบ้างเริ่มไปที่คอมเมนต์ที่ 1 กันก่อนก็แล้วกันไทยเมียนมาอินโดนีเซียเวียดนามเข้ารอบรองชนะเลิศนะ คอมเมนต์ต่อมาอยากเห็นไทยพบกับทางอินโดนีเซียรอบชิงชนะเลิศในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาง่ายนะสำหรับทางไทยแลนด์คอมเมนต์ต่อมาใช่แล้วไทยปะทะกัมพูชาและอินโดนีเซียปะทะกับทางมาเลเซีย คอมเมนต์ต่อมาผมคิดว่าทัวร์นาเมนต์นี้ไม่พิเศษมากจนเกินไปผมต้องการจะให้อินโดนีเซียเป็นแชมป์ในกลุ่ม AFF รุ่นใหญ่นะ คอมเมนต์ต่อมายินดีต้อนรับเข้าสู่ประเทศไทยและก็เจอกันนะอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมาขอแสดงความยินดีกับอินโดนีเซียที่จะคว้าแชมป์ AFF U23 ปีในครั้งนี้ได้ คอมเมนต์ต่อมารอบรองชนะเลิศไทยเจอกับทางเมียนมาอินโดนีเซียเจอกับทางเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาอินโดนีเซียจะคว้าแชมป์กันอีกครั้งส่วนไทยจะเป็นรองแชมป์ คอมเมนต์ต่อมารอบรองชนะเลิศไทยปะทะกับทางเวียดนามรอบชิงชนะเลิศไทยเจอกับทางอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมาชนะง่ายอยู่นะกลุ่มบน A ประเทศไทย B อินโดนีเซียและก็ C เวียดนาม คอมเมนต์ต่อมายอดเยี่ยมไทยแลนด์ในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาไทยไม่ยอมรับความพ่ายแพ้จนกว่า AFF จะจัดขึ้นที่บ้านในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาเป็นกลุ่มที่ง่ายสำหรับไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมาไทยอินโดเวียดนามชนะง่ายมากเลยนะในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะก็เป็นคอมเมนต์ของฝั่งแฟนบอลนั่นเอง เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ชมช็อตไมคอนคาโดโซซับประตูสุดเฉียบคมให้กับทางทีมไทยใส่ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตทีมแกร่งเยอรมนีเป็นยังไงโดยเจ้าหนูไมคอนคาโดโซแนวรุกตัวความหวังที่แฟนบอลชาวไทยอยากจะเห็นเขาสวมเสื้อช้างศึกลงสนามให้กับทางทีมชาติไทยในอนาคตกับจังหวะการยิงประตูสุดเฉียบคมให้กับ STB Academy ทีมในไทยใส่ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตทีมแกร่งจากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันจังหวะดังกล่าวไมคอนคาโดโซเป็นผู้เริ่มจังหวะเองก่อนที่จะวิ่งไปใส่ด้วยเท้าขวาในเกมชิงแชมป์เยาวชนที่ยุโรปเป็นยังไงนั้นก็ไปดูกันได้เลยครับ แต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้นะฮะชงเองยิงเองเลยก็ว่าได้เป็นอะไรที่สุดยอดสวยมากเลยนะฮะเสื้อเบอร์ 11 เจ้าหนูไมคอนคาโดโซคนนี้นั่นเอง เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ นั่งต่อหรือว่ารอกลับบ้านฟอนตาเร่สู่การท่าเรือเรื่องเหลือเชื่อที่อาจจะเป็นจริง หลังจากที่การคว้า 3 แชมป์ของบุรีรัมย์กลายเป็นเรื่องฮือฮาฟุตบอลไทยแบบที่สุดแล้วในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ก็ข่าวที่มาแรงกันตอนนี้คือการกลับมาเล่นในไทยลีกของเจ้าเจชนาธิปสงกระสินแข้งซูเปอร์สตาร์หมายเลข1ทีมชาติไทยในสถานการณ์ปัจจุบันกับทางคาวาซากิฟอนตาเล่เริ่มเจอปัญหาหลายด้านไม่เหมือนตอนที่ย้ายไปร่วมทัพคอนเซซัปโปโรโดยที่เจ้าตัวนั้นเหมือนเป็นเทพเจ้าให้ทีมจากดังแดนเหนือในขณะนี้ ผลงานกับทางคอนเซซัปโปโรนั้นก็คือ 123 เกม 15 ประตูกับอีก 22 แอสซิสต์ 1นักเตะยอดเยี่ยมสโมสร 1 ทีมยอดเยี่ยมของเจลีกทุกเกมการันตีตัวจริงเป็นนักเตะที่มีอิทธิพลกับทีมทั้งในและก็นอกสนามนั่นทำให้ตัวของเจ้าเจได้รับความรักจากแฟนบอลแบบเต็มเปี่ยมแต่ด้วยความทะเยอทะยานทีมหมายเลขหนึ่งของเจลีกอย่างฟอนตาเร่ต้องการตัวดีลประวัติศาสตร์จึงเกิดขึ้น500 ล้านเยนหรือประมาณ130 ล้านบาทตัวเลขคือการคาดการณ์ในการย้ายทีมในครั้งนี้ซึ่งต่อมาตัวเจ้าเจก็มองว่าเป็นสิ่งที่กดดันทางอ้อมมาถึงเขาจริงๆรวมไปถึงการแข่งขันที่สูงขึ้นอาการบาดเจ็บที่รบกวนสภาพจิตใจที่ไม่ได้ดีเหมือนเดิมมันสะท้อนมาถึงผลงานและก็โอกาสที่ได้รับในครั้งนี้ ผลงานกับทางคาวาซากิฟอนตาเล่ทั้งหมด 26 เกม 3 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์โดยวัย 30 ปีภาพจำแข้งดาวรุ่งร่างเล็กสู่แข้งร่างทองในศึกเจลีกเริ่มเลือนลางลงทุกทีต้องยอมรับนะว่าร่างกายของนักเตะเจลีกต้องฟิตและก็พร้อมมากกว่าลีกไทยหลายช่วงตัวนักเรื่องนี้ได้รับการยืนยันจากทางธีรศิลป์แดงดาอดีตนักเตะของซานฟาเช่ฮิโรชิมาและก็ชิมิสึเอสเพารวมไปถึงธีราทรบุญมาทันอดีตนักเตะของทางวิสเซลโกเบและก็โยโกฮาม่าเอฟมารินอสเมื่อหายจากอาการบาดเจ็บกระบวนการที่จะกลับมาลงเล่นต่อต้องใช้เวลาและเมื่อลงเล่นและทำไม่ได้ตามที่คาดหวังเอาไว้เราจะได้เห็นภาพของเจ้าเจ นั่งข้างสนามและส่วนใหญ่แล้วจบลงด้วยการวอร์มไปเรื่อยๆในครั้งนี้และไม่ได้ลงเล่นรวมไปถึงฟุตบอลถ้วยที่สุภโชคสารชาติแข้งรุ่นน้องในค่ายคอนเซสโปโลได้เล่นอยู่บ้างแต่เจเองในช่วงหลังเนี่ยก็หายไปแบบดื้อๆในครั้งนี้จนล่าสุดนั้นข่าวลือในการย้ายกลับมาในไทยลีกแรงขึ้นอีกครั้งแต่รอบนี้มีความน่าจะเป็นที่สูงกว่าครั้งไหนๆเมื่อมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำประธานการท่าเรือ FC ถือเป็นผู้ใหญ่ที่เจนับถือและจากการพูดคุยทั้งสองฝ่ายไม่เป็นโอกาสที่เรื่องนี้จะเกิดขึ้นทว่าตอนนี้เจนั้นยังมีสัญญาอยู่กับทางฟอนโตเร่เพราะฤดูกาลยังคงเล่นอยู่ในช่วงเล็กแรกแต่เมื่อช่วงของเวลาการย้ายทีมมาถึงเวลานั้นอาจจะเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ของเขาว่าจะพร้อมสู้ต่อเพื่อแย่งตำแหน่งและความฝันที่จะคว้าแชมป์ในลีกต่างประเทศยังคงแรงพอจะให้ไปต่อได้หรือไม่แต่หากโอกาสในการลงสนามตอนนั้นยังไม่ต่างออกไปจากตอนนี้ชนาธิป สงกระสินที่การันตีการเป็นทีมตัวจริงทีมชาติไทยทุกยุคทุกสมัยอาจจะถูกท้าทายกันเป็นครั้งแรกเพราะโลกของฟุตบอลทุกวันนี้เหมือนนักเตะฝีเท้าดีขึ้นมามากเสมอนะ หากจะมองข้ามเหตุการณ์ต่อไปทั้งที่พอจะดึงตัวเจ้าเจกลับมาที่ไทยลีกที่ไม่มากมายนักทีมที่พร้อมด้วยเงินทุน connection ความผูกพันต้องยอมรับนะว่าไม่ใช่ทีมเก่าอย่างทางเทโรหรือปัจจุบันเมืองทองคงจะไม่พร้อมมากมายนักแต่การท่าเรือ FC ดูจะไม่มีปัญหาใดๆในครั้งนี้แฟนบอลอยากจะให้เจสู้ต่อไปเรื่องนี้ไม่ผิดเพราะตัวนักเตะเองยังอยู่สู้ในทุกวันนี้แต่เมื่อในวันที่ตัดสินใจได้ว่ามันมาถึงเวลาที่จะพอแค่นี้แล้วอยากจะให้กำลังใจดีๆถูกส่งต่อไปอีกครั้งเพราะไม่ว่าเจอยู่ในสถานะไหนนี่คือนักเตะที่ทำให้เรานั้นมีความสุขและก็ถูกพิสูจน์ในเวทีเจลีกลีกระดับท็อปของเอเชียแล้วว่าเขาคือแข้งที่ในครั้งหนึ่งฝีเท้าไปได้ไกลระดับทวีปมาแล้วในครั้งนี้เป็นว่างานนี้นะผมอนาคตของเจ้าเจชนาธิป สงกระสินจะเป็นยังไงต่อไปต้องรอลุ้นกันต่อไปครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับสุภโชคเตรียมจะบินสมทบเข้าแคมป์ทีมชาติไทยก่อนจะลุยฟีฟ่าเดย์โดยงานนี้เช็คสุภโชคสารชาติบินสมทบเข้าแคมป์ทีมชาติไทย 11 มิถุนายนนี้หรือหลังจบแมตช์ช่วยต้นสังกัดคอนซาเลซัปโปโรบุกรังซากันโตสึในศึกเจลีกนัดส่งท้ายเลกแรกด้านสมาคมฟุตบอลไทยเตรียมแบโผ 24 แข้งในวันพรุ่งนี้ก่อนจะให้มาโน่โปรกิ้งหัน 1 คนเพื่อนำ 23 ขุนพล ออกไปบินลัดฟ้าวันที่ 14 มิถุนายนบุกซดไต้หวันและก็ฮ่องกงนะ โดยความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดใหญ่ทีมอันดับที่ 114 ของโลกภายใต้การคุมทีมของอเล็กซานเดอร์โพกิ้งโดยมีมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำเป็นผู้จัดการทีมที่จะมีโปรแกรมลงเตะเกมอุ่นเครื่องตามช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์ครั้งที่ 2 ของปี 2023 ระหว่างวันที่ 13-19 มิถุนายน ซึ่งทัพช้างศึกจะบุกไปเยือนทั้ง2เกมนั้น ล่าสุดทางฮอกไกโดคอนเซซัปโปโรนั้นเตรียมจะปล่อยสุภโชคสารชาติดาวรุ่งของทีมกลับมารับใช้ทีมชาติไทยชุดใหญ่ลงเตะในช่วงฟีฟ่าเดย์ที่กำลังจะมาถึงนี้ โดยเจ้าเช็คจะลงสนามช่วยต้นสังกัดบุกไปเยือนซากาโดสึในศึกเจลีก 2023 นัดที่ 17 หรือนัดสุดท้ายของเลกแรกในวันเสาร์ที่ 10 มิถุนายน ก่อนจะบินกลับไปไทยในวันอาทิตย์ที่ 11 มิถุนายน เพื่อสมทบฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมช้างศึกกันต่อไปสำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่จะออกเดินทางไปเล่นเกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์เดือนมิถุนายนในช่วงเช้ามืดของวันพุธที่ 14 มิถุนายน เพื่อเตรียมลงสนามพบกับทางไต้หวัน ทีมอันดับที่ 156 ของโลก วันศุกร์ที่ 16 มิถุนายน และปิดท้ายพบฮ่องกง ทีมอันดับที่ 147 ของโลก วันจันทร์ที่ 19 มิถุนายนที่จะถึงนี้ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ 30 พฤษภาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ